สวัสดีครับ มื้อนี้จะเพิ่งเลิกงานมาครับ แต่ว่าอยากกินขนมจีนครับ นี่ก็เลยไปแวะตลาดมาครับ ได้ขนมจีนเข่งหนึ่งครับ เข่งละ 22 บาทครับ ว่าจะมาเฮ็ดไอ้ขนมจีนแบบแจ่วฮ้อนครับ บ่แม่นว่าแจ่วฮ้อนแบบจิ้มจุ่มนี่ครับ แบบว่าอย่างว่าข้าวปุ้นฮ้อนครับ ข้าวปุ้นฮ้อน ผักก็บ่มีหยังหลายครับ ก็จะเป็นผักบุ้งครับ ลวกกินกับข้าวปุ้นฮ้อนแซ่บๆ ครับ ต้นหอมครับ ส่วนผสมกำลังเฮ็ดไปครับ ว่าก็จะมีพวกเป็นได้ปลาดุกครับ ได้ปลาดุกมาเฮ็ดขนมจีนข้าวปุ้นฮ้อนครับ น้ำข้าวปุ้นฮ้อนครับ น้ำข้าวปุ้นฮ้อนแบบน้ำปลาร้าครับ เดือดปุดๆๆๆ เลย เดี๋ยวเราใส่ปลาลงไปกันนะครับ ใส่ปลาดุกลงไปครับ มื้อนี้จะเฮ็ดแบบน้ำข้าวปุ้นฮ้อนครับ แบบว่าเอาน้ำปลาร้าใส่ครับ ก็จะเป็นเนื้อปลาเฮ็ดง่ายๆ ครับ คันจะเฮ็ดเป็นพวกไอ้น้ำขนมจีนแบบต้มข่า มีตีนกงตีนไก่นี่ ผมว่ามันยุ่งยากครับ ผมมักสไตล์แบบนี้ครับ แบบว่าน้ำปลาร้าหลายๆ ปลาดุกบ้านเฮานี่แหละครับ ง่ายๆ ดี น้ำข้าวปุ้นฮ้อนครับ ปิดฝาไว้สักคราวก่อนครับ ครับ ผมจะเฮ็ดแบบข้าวปุ้นฮ้อนแบบน้ำยาขนมจีนนี่ก็จะเป็นพวกปลาดุกครับ เป็นน้ำปลาร้าครับ ที่ต้มไว้ครับ จะบ่เป็นแบบคือเห็นทั่วๆ ไปครับ ทั่วๆ ไปมันจะใส่ตีนไก่แม่นบ่ครับ เป็นพวกต้มขนมจีนแกงปลาเนาะ อันนี้ขนมจีนลาวๆ เฮาครับ ใส่น้ำปลาร้าครับ นัวๆ ครับ เฮ็ดคือป่นนะครับ ป่นปลานะครับ หรือคนไทยเขาก็จะเอิ้นว่าน้ำพริกปลา แต่ว่าบ้านผมก็ง่ายๆ ครับ แจ่วฮ้อนใส่ข้าวปุ้นฮ้อนครับ ใส่น้ำปลาร้าตำป่นเอาเลยครับ ส่วนของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ มาเริ่มเฮ็ดกันเลยเนาะครับ ป่นปลาน้ำของข้าวปุ้นฮ้อนครับ ใส่พริกหลายๆครับ ใส่พริกหลายๆค่อยแซ่บครับ เพราะว่าบางคนเขากินจืดก็มันบ่เข้ารสชาตินะครับ คันเฮ็ดน้ำปลาร้า ผมโดดมักเผ็ด แบบเฮ็ดแบบนี้จะบ่สิ้นเปลืองครับ แบบว่าบ่คือพวกน้ำยาขนมจีนแกงป่าครับ อันนี้มันก็แค่ส่วนผสมหน่อยๆครับ แค่พริกปลาแค่นั้นนะครับ พริกปลาน้ำปลาร้าแค่นั้นนะครับ ใส่กับผักลวก แจ่วฮ้อนครับ ลงไปเลยเนาะครับ ก็คือป่นปลาบ้านเฮาแหละครับ ป่นปลาของคนอีสานนะครับ ใส่ผงชูรสนิดนึงครับ บ่ต้องนิดดอกครับ ใส่หน่อยก็แซ่บหน่อยครับ ใส่หลายก็แซ่บหลาย คนอีสานเนาะครับ น้ำซุปมันนะครับ น้ำปลาร้าที่เขาต้มใส่เนื้อปลานะครับ ไปเลย ปุ้นฮ้อนครับ เอา บ่ต้อง อย่าเพิ่งใส่หลายครับ ใส่พอขลุกขลิกก่อน อาหารบ้านเฮาครับ ชิมเบิ่งรสชาตินิดนึงครับ ออกจางนิดนึงครับ ก็เฮาก็เพิ่มเติมด้วยน้ำปลาก็ได้ครับ ใส่น้ำปลาไปเลยครับ ใส่หลายเดี๋ยวมันเค็มครับ ใส่ผักกันเลยครับ ผักกันก็จะเป็นต้นหอมนะครับ ผักชีครับ น้ำยาข้าวปุ้นฮ้อนครับ น้ำยาข้าวปุ้นฮ้อน ง่ายๆครับ บ่ต้องลงราคาแพง บ่ต้องไปหาซื้อไอ้เลือดมุงเลือดหมูเลือดไก่ครับ ตีนกุ้งตีนไก่ก็บ่ต้องใส่ครับ อันนี้น้ำยาของสูตรของคนอีสานบ้านผมเองครับ ครับ เป็นตาแซ่บบ่ครับ เผ็ดเนาะ นัวน้ำปลาแดก ราดใส่ขนมจีนครับ เห็นบ่ อันนี้เขาเอิ้นว่ายกซดคาครกเลยนะครับนี่ เพิ่งเสร็จครับ ไอ้ข้าวปุ้นฮ้อนครับ ก็จะเป็นพวกผักบุ้งครับ ผักบุ้งบ้านเฮาครับ มื้อนี้พิเศษหน่อย มีส้มผักครับ ส้มผักบัวครับ ส้มผักบัว กินกับมะเขือคืนแซ่บๆครับ ส้มผักก็คือผักบัวนี่เพิ่นคงจะบ่ฮู้จักเนาะ คันบ่แม่นคนอีสานแท้ๆก็ต้นหอมครับ เข้ากัน ได้แล้วครับ น้ำข้าวปุ้นฮ้อนครับ เป็นแบบชนิดน้ำปลาร้าครับ ราดมานะ เสร็จแล้วครับ ขนมจีน <laughs> ข้าวปุ้นฮ้อนครับ สูตรแบบอีสานอีสานครับ แบบว่าใส่น้ำปลาร้าครับ คือป่นปลาบ้านเฮาเหรอครับ แต่ว่ามันจะนัวกว่ากันนิดนึงครับ เน้นปลาร้าครับ แซ่บๆครับ เต็มหม้อเลย นัวครับ นัว นัวปลาร้า เขาเจ้าอาจจะสงสัยนะครับว่า คงจะมาชุดพนักงานนะครับ อันนี้จริงบ่ได้มักเด้อครับ เพิ่งเลิกงานมาครับ ขี้คร้านเปลี่ยนชุดครับ อยากกินข้าวปุ้นฮ้อน นัว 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 กับผักบุ้ง เข้ากันครับ ข้าวปุ้นฮ้อน น้ำยา ก็กินครับ หมากะเห่าเพราะหมา ข้าว ข้าว กินกับผักดองครับ ผักใหญ่เลย มาเด้อครับ มาเด้อ แซ่บๆ